หมอผ่าตัดทำให้หัวใจคนไข้หยุดเต้นขณะผ่าตัด ใช่แล้วค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ การทำเช่นนี้มักเกิดขึ้นโดยศัลยแพทย์ผ่าตัดหัวใจ โดยขณะที่ทำการผ่าตัดลิ้นหัวใจ หรือทำบายพาสเส้นเลือดหัวใจ ศัลยแพทย์จะนำเลือดของคนไข้ไปผ่านเครื่องที่เรียกว่า Cardiopulmonary Bypass หรือเครื่องหัวใจและปอดเทียมนั่นเองนะคะ และก็ขณะที่หัวใจคนไข้หยุดเต้นนั้นนะคะ เลือดก็จะไม่ไปผ่านหัวใจและไม่ไปผ่านปอด ทำให้ไม่สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้ใช่ไหมคะ เครื่องหัวใจและปอดเทียมก็จะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สแทนปอด แล้วก็ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปในส่วนต่างๆของร่างกายแทนหัวใจนั่นเองค่ะ และเมื่อทำการผ่าตัดบริเวณหัวใจเสร็จแล้ว ศัลยแพทย์ก็จะทำให้หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งนะคะ และเมื่อหัวใจเต้นได้ดี ก็จะสามารถหยุดใช้เครื่องหัวใจและปอดเทียมได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ฟังแล้วรู้สึกเป็นเรื่องมหัศจรรย์ไหมคะ อ่า แล้วถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ถึงขั้นตอนการใช้เครื่องหัวใจและปอดเทียม ฝากคอมเมนต์เข้ามานะคะ ถ้าหมอเห็นว่ามีคนสนใจมากๆ ก็จะมาเล่าให้ฟังกันต่อนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ